สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoZoomerX วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมยนตรกรรมระดับอภิมหาความหรูหราที่ไม่ใช่เพียงรถยนต์ธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์แห่งสถานะ และรสนิยมอันเหนือชั้นนี่คือ Mercedes Maybach GLS 2026 รถ SUV ระดับเรือธงที่ผสมผสานความสง่างามความหรูหรา และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ เริ่มต้นด้วยดีไซน์ภายนอกตัวถังสี Ruby Black Metallic ที่ให้ประกายเงางามลึกซึ้ง และทรงพลังเมื่อกระทบกับแสงไฟในโชว์รูมหรูสีขาวยิ่งทำให้ความสง่างามของรถคันนี้โดดเด่นยิ่งขึ้น สิ่งที่ทำให้รุ่นพิเศษนี้แตกต่างคือการตกแต่งด้วยสีทอง Gold Accents ไม่ว่าจะเป็นบริเวณหลังคาล้ออัลลอย หรือกระจังหน้าทุกจุดสะท้อนถึงความพิเศษ และรสนิยมของผู้ครอบครองที่ไม่เหมือนใคร ด้านหน้า Front View การออกแบบกระจังหน้าเมบอกที่มีเส้น ตั้งโครเมียมชุบทองเพิ่มความอลังการและสง่างามผสานกับไฟหน้าแบบ digital light ที่ให้ความคมชัดสูง และลวดลายแสงที่ปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพการขับขี่เมื่อมองจากด้านซ้าย Front Left Side View จะเห็นเส้นสายตัวถังที่แข็งแรงแต่ยังคงความอ่อนช้อยตามสไตล์เมบอก เมื่อมองจากด้านข้าง Full Side View จะพบกับสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบของ SUV หรูคันนี้ล้อสีทองขนาดใหญ่ เสริมความภูมิฐานขอบหน้าต่างตกแต่ง ด้วยโครเมียมและเส้นสายตัวถังที่เน้นความยาว และความสูงอย่างสง่างาม ส่วนด้านหลัง BACK View นั้นหรูหราไม่แพ้ด้านหน้าด้วยไฟท้ายเลดแบบ3มิติที่ออกแบบ ให้เรียบหรูสะท้อนความล้ำสมัย ป้ายทะเบียนที่เขียนว่า GLS ช่วยย้ำเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้ และเมื่อมองจากมุมซ้ายด้านหลัง BACK Left Side View เราจะสัมผัสถึงความสมดุลของการออกแบบรอบคัน ภายในห้องโดยสาร Dashboard Interior นี่คือจุดที่ Maybach แสดงศักยภาพได้ชัดเจนที่สุดแผงคอนโซล หน้าตกแต่งด้วยหนังแท้คุณภาพสูง และไม้ลายหรู พร้อมการแทรกด้วยเส้นสีทองรอบช่องแอร์ปุ่มควบคุม และพวงมาลัย หน้าจอแสดงผลคู่ MBUX ขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับระบบปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถตอบสนองการสั่งงานด้วยเสียงภาษา และท่าทางระบบเสียง Burmester High End CD มอบประสบการณ์การฟังเพลงที่สมบูรณ์แบบ เบาะนั่งหุ้มหนัง Nappa ปรับไฟฟ้าได้ทุกทิศทาง พร้อมระบบนวดและฟังก์ชัน ปรับอุณหภูมิแบบอัจฉริยะบรรยากาศภายในตกแต่ง ด้วย Ambient Light 64 สีที่สามารถปรับได้ตามอารมณ์ของผู้ขับและผู้โดยสาร ด้านสมรรถนะ Mercedes Maybach GLS 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 Turbo คู่พร้อมระบบ Mild Hybrid EQ Boost ที่ช่วยเพิ่มกำลังชั่วขณะได้มากกว่า 20 แรงม้า ให้ทั้งพลังความนุ่มนวลและความประหยัดพลังงานในเวลาเดียว กันระบบกันสะเทือน e-Active Body Control ที่ล้ำสมัยทำให้รถคันนี้วิ่งได้อย่างมั่นคง และนุ่มนวลในทุกสภาพถนน ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยรถคันนี้มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเช่น Active Distance Assist Active Steering Assist ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน 360 องศา ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า Mercedes Maybach GLS 2026 ไม่ใช่เพียง SUV แต่คือผลงานศิลปะเคลื่อนที่ที่รวมเอาความหรูหราความสะดวกสบายเทคโนโลยี และสมรรถนะเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ หากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ไม่ใช่เพียงพาหนะแต่เป็นเครื่องแสดงออกถึงตัวตน และความสำเร็จ Mercedes Maybach GLS 2026 Ruby Black Metallic พร้อมดีไซน์ทองคำสุดหรูคันนี้คือคำตอบที่แท้จริง ขอบคุณที่รับชม AutoZoomerX แล้วพบกันใหม่